สวัสดีค่ะ สวนมารีจ้า วันนี้วันนี้แปลกๆไหมไม่มีต้นไม้เนาะไม่มีต้นไม้ แต่แต่จะเริ่มเริ่มจากกองดินที่มารีมารี ทำดินไว้เนาะ ทำดินไว้นี่คือมีอะไรมั่งเนาะเดี๋ยวมารีจะบอกเนาะ อย่างเช่น อย่างเช่นตรงนี้นะคะ ถุงนี้นะคะ ถุงนี้ก็คือใบก้ามปูที่มารีสั่งมานะคะ แล้วอันนี้เป็น เป็นมูลวัว และอันนี้เป็นกากอ้อยนะคะ กากอ้อย แต่ก่อนนี้มูลวัวไม่มีนะคะ หาซื้อยากเพิ่งได้มาเมื่อวานเนี่ยค่ะ และเสร็จแล้วก็จะมาปลูกทดลอง ทดลองแบบว่าระหว่างมูลวัวกับกากอ้อย มันจะเป็นยังไงนะคะ แต่แต่แต่กองเนี่ยมารีหมักหมักกากอ้อยไว้แล้วนะคะ และที่ดำๆนี่คืออะไร เดี๋ยวมารีจะบอกนะคะ ขี้ถ่าน ขี้เตาถ่านนะคะ ขี้เตาถ่าน ขี้เตาถ่านที่ ที่ที่เตาถ่าน ที่ที่ไอคนที่เขาเผาถ่านอะแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นไม้อะไรนะคะ แต่ทีนี้ว่าน้องที่มาซื้อบอนสีเขาบอกว่าป้าป้าป้า ป้าเอาไอ้ ป้าเอาไอ้ กากกากถ่านไหมเอามาไว้ผสมดินเขาบอกว่าอย่างนี้นะ ก็เอามาลองสิป้าจะได้เอามาทดลองใช้ ป้ามันใช้ดีมากเลยนะเขาบอกว่าอย่างนี้เอาเอาเอามาเอามา ป้าก็เลยเอามาผสมกันทั้งหมดนี่แหละคือ ตรงนี้ก็คือมีแกบดิบ มีแกบดิบ แล้วก็มี มี มีใบก้ามปู มีกากน้ำตาล นะคะ แล้วก็มีขี้ถ่าน แล้วก็มีขี้เถ้าถ่าน ขี้เถ้าต่างหากนะ ขี้เถ้าต่างหาก แล้วก็ไอ้ไอ้ถ่านถ่านป่นต่างหากนะ ถ่านป่น คือมารีว่า อืมใช้แบบของแบบธรรมชาติธรรมชาติมันจะดีกว่าเนาะ เพราะว่าปกติแล้วเราก็จะใช้แต่ไอ้เพอร์ไลท์เม็ดขาวๆเนาะ แต่ทีนี้ว่าจะทดลองว่า ถ่านป่นกับขี้ถ่านขี้เถ้าถ่าน จะเป็นยังไงเนาะแต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูเนาะมารีทดลองไว้แล้วไอ้ลาวาลาวาลงลงดินด้วยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะดูความแตกต่างการพัฒนาของลาวาว่า ระหว่างลงเข่งแล้วก็ใส่กะละมังนะคะ ลงเข่งแล้วใส่กะละมังจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็กับลงดินเลย ลงดินเลยจะเป็นยังไง แล้วก็ใช้แบบนี้ดู แต่ลาวาลาวามารีก็ใช้แบบนี้ค่ะ ลงเข่งแล้วใส่กะละมังรองนะคะ มารีก็ใช้ดินอันนี้ แต่ทีนี้ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูลาวาที่ลงดินแล้วลงหลุมดินเลยนะคะ จะเป็นยังไงความแตกต่างเนาะแต่ก่อนหน้านี้มาไอ้ลาวาไซส์นี้เราก็อยู่ที่กระถางสิบห้านิ้วนะคะ กระถางสิบห้านิ้วมารีก็เอามาลงตรงนี้เลยนะคะ ก็คือตอนเอามาลงก็คือพร้อมสวยแล้วนะคะ ลงยังลงยังไม่ได้ถึง ยังได้ไม่ถึง สองอาทิตย์ยังไม่ถึงสองอาทิตย์นะคะเพราะว่าแต่ก่อนหน้านี้ลาวาสองต้นนี้เดี๋ยวจะอยู่ที่กระถางสิบห้านิ้วนะคะแต่ทีนี้ว่าความต่างน่ะเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็รู้นะคะพักประมาณสัก สามสี่ เดือนก็รู้แล้วค่ะว่า อันไหนจะดูแลง่ายกว่าอันไหนจะ สมบูรณ์กว่ากันนะคะ เดี๋ยวมาเลยจะพาพามาชมอีกคลิปหนึ่งเลยเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูอีกคลิปหนึ่งเลยว่าลาวาที่ลงกะละมังเอ้ยใส่กะละมังแล้วก็ใส่เข่งมันจะแตกต่างกันยังไงนะคะ นะคะอันนี้บอลเลมอนนะคะบอลเลมอนบอลบอลเลมอนที่ใส่ใส่เข่ง ใส่เข่ง กับใส่ กะละมังที่ปลูกใน ใน ในดินนะคะจะเป็นยังไงนะคะแต่ทีนี้ว่า หายห่วงเลยค่ะลงดินแบบนี้หายห่วงนะคะหายห่วงเรื่องน้ำเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรื่องทุกอย่างเลยนะคะลูกเขาก็มาเต็มเหมือนกันนะคะ ความสมบูรณ์ก็เหมือนกันนะคะ แต่มารีว่าเนี่ยมันจะดูแลง่ายกว่าเยอะเลยนะ นะคะ เนี่ยค่ะ แต่ต้นนี้รู้สึกว่าจะเป็น เลมอนครึ่งหนึ่งเลดไอครึ่งหนึ่งด้วยต้นเนี้ยในต้นนี้นะคะ ในต้นเนี้ยนะคะ อีกครึ่งหนึ่งเป็นเลมอนอีกครึ่งหนึ่งเป็น Red Eye Geckos ดูสังเกตดูจากต้นเลยค่ะกล้อง นะคะ ซีกนี้ซีกนี้นะคะซีกนี้เป็นเลมอนนะคะซีกนี้เป็นซีกนู้นนะคะเป็น Red Eye Geckos นะคะต้นนี้นะคะ นะคะ ก็คือเราปลูกแล้วเราได้ความแตกต่างนะคะ ไม่ใช่ว่าเราปลูกแบบว่า เลมอนก็คือเลมอนเลยนะอะไรประมาณนี้เหมือนเหมือนกล้วยแดงอินโดนะคะเหมือนกล้วยแดงอินโดที่เราปลูกในสวนเรานะคะคือความแตกต่างก็จะมีไปไปเรื่อยๆนะคะ ได้ลุ้นว่าหน่อนี้มาหน่อนี้มาแบบไหน ลายแบบไหนลายเพ้นมาเยอะไหมลายเม็ดฝนมาเยอะไหมลายหยาดฝนมาเยอะไหมอย่างเงี้ยค่ะ ได้ลุ้นนะแต่ละหน่อนะคะก็คือปลูกปลูกแล้วบางคนก็บอกว่าปลูกแล้ว ปลูกแล้ว ขาดทุน ไม่ใช่นะคะถ้าคนชอบจริงๆจะไม่ขาดทุนนะคะมารีบอกได้เลยว่าไม่ขาดทุน ไม่ขาดทุนตรงไหนหนึ่งละ ได้ความต่างได้ลุ้น และได้ขาย <laughs> นะพูดง่ายๆเลยแหละ <laughs> ได้ขายแต่เราอย่าไปหวังผลกำไรมากและนี้ทำให้เราเป็นทุกข์นะคะโอเคมารีพูดไม่ดีอืม โอเคนะคะวันนี้พามาชมเรื่องดินนะคะเรื่องดินเรื่องดินที่แบบว่าทดลองใช้ไปเรื่อยๆนะคะทดลองไป อย่างว่าแหละเราก็ทำทำจุดตรงนี้นานแล้วเราเราก็เลยอยากอยากจะแบ่งปันนะคะจ้ะ โอเควันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะเดี๋ยว ถามเข้ามาได้ท่านท่านไหนสนใจอะไรก็ถามเข้ามาได้นะคะจะทักแอดไลน์มาได้เลยค่ะเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้ลิงก์ใต้คลิปเลยนะคะโอเคค่ะวันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ คิดถึงพี่น้องทุกคนนะคะ บ๊ายบาย